กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องพาพี่น้องเขามาเบิงยางเบิงพี่น้องต้นไม้ที่มันมีราคาพี่น้องแต่ว่า ช่วงที่เราอยากปลูกก็คือไม้มันมีราคาเนาะพี่น้องแต่ณตอนนี้ไม้ที่มีราคามันเป็นจังใดนะคะเนาะแต่ละต้นนะ ก็สิพาเบิงบ่ได้พาย่างหลายมื้อแล้วหลายเดือนแล้วพี่น้อง บ่ได้พาพี่น้องย่างหลายเดือนแล้วพี่น้องก็เลยสิย่างเบิ่งนี่ไม้มันท่วมหัวแล้วพี่น้องปลูกสารพัดพันธุ์ไม้ แต่ว่ามันเหลือแน่ ตายไปนำนะพี่น้อง มันได้แน่ตายไปนำพี่น้องเพราะว่าอันช่วงนี้ อ่าสิให้เขามาไถก็เลยสิย่างเบิ่งอ่ะนะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันก่อนพี่น้อง สิให้เขามาไถพี่น้องคะ อันที่ให้เบิ่งนี่ก็จะเป็นไม้ ไม้พะยอมกับไม้แดงนะพี่น้องปลูกตามร่องยาง อัน ตอนแรกๆไงเข้าใจว่ามันจะทีไปหรือว่าอีหยังจังซี่นะพี่น้อง แต่ก็เลยว่าพอปลูกไปสักพักหนึ่ง อย่างที่ปลูกมานี่ สามปีแล้วเนาะพี่น้อง สามปีไม่ มันก็แย่งกันใหญ่พี่น้องแย่งกันใหญ่แต่ว่าก็บ่มีผลกระทบกับไม้แดงนะพี่น้องไม้แดงเขาก็ คือเขาจะเลี้ยวพี่น้องลำเขาจะเลี้ยวเห็นบ่พี่น้องนี่ อ่า ลำใหม่เขาจะเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นไปจังซี่นะพี่น้อง นี่ นี่บ่มีผลกระทบพี่น้อง เพราะว่าอันเฮาบ่ได้เอากิ่งมันไว้นะพี่น้องเพราะว่าปลูกใหม่นี่เฮาต้องเลาะกิ่งนะพี่น้องเพราะบ้านจะมาเลาะกิ่งอยู่ ทุกรอบเพิ่นจะเพิ่นเพิ่นจะอันบ่ได้ว่างดอกเพิ่นแต่ละมื้อเพิ่นก็ สิย่างเลาะแต่ว่าช่วงนี้ สิให้รถมาไถ เวลาเฮาไถเฮาก็ไถตามร่องนี่ปลูก ระยะห่างกะสี่เด้อพี่น้องตามตามร่องยางสิอันยางนี่มันจะสามเจ็ดนะพี่น้อง สามคูณเจ็ดแล้วก็ เขาปลูกระยะห่างจากสี่ก็คือสี่เมตรพี่น้องสี่เมตร สี่เมตรตามร่องของยางอีกเทื่อนึงอะนะสี่เมตรเพราะว่ายางนะปลูกสามเมตรอันนี้เขาปลูกสี่เมตรได้อพี่น้องไม่ไม่ตามร่องอีกเทื่อนึงสินะพี่น้อง อ่ะ ก็ไม้กำลังขึ้นกำลังงามพี่น้อง เออกำลังงาม ไม้ราคาดีในอนาคต หายางก่อน ไม้ตัวนี้มันจะเป็นไม้ที่ตลาดต้องการเลยพี่น้อง คือภาคใต้เขาจะไปมาเฮ็ดเรือ เรือประมง เรือ ลงทะเลมันสิอันป้องกันน้ำเค็มได้นะไม้พะยอมนะพี่น้อง อัน จากที่ศึกษามาเนาะพี่น้องแต่ว่า ไม้ที่บ่มีคุณภาพ ถึงเฮาสิปลูกไปได้ก็สิประมาณแนวนี้ ก็สิได้เป็นไม้ฟืนในอนาคตพี่น้อง ถ้าเฮาสิปลูกไม้ ให้มีคุณภาพเราก็ต้องเอากิ่งมันออกตั้งแต่เนิ่นๆแต่ตอนนี้เอาออกบ่ได้แล้วเพราะมันใหญ่แล้วมันแก่แล้วพี่น้องสี่ปีแล้วนี่ไม้สี่ปีปลูกไว้เป็นเฮ็ดไม้ฟืนเอานี่ซ้ำนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่เป็นไม้ที่มันมีคุณภาพเด้อพี่น้องเด้อหลังจากนี้สิพาย่างก่อนพี่น้องนี่อีกไม้ต้นหนึ่งไม้ที่มันมีคุณภาพนี่คือคือไม้พะยอมพี่น้องให้มันสูงๆยาวๆไปจังซี่นี่พี่น้องไม้ตัวนี้สิแพงไม้อันเดียวกันแต่ว่าความแตกต่างคือลักษณะไม้เนาะไม้ตัวนี้จะมีราคาเด้อพี่น้องเวลามันใหญ่ขึ้นมาเฮาสิขายลำต้นไม้ลักษณะนี้พอเฮาแต่งกิ่งตั้งแต่มันยังน้อยๆแล้วต้นมันบ่บ่คดบ่งอบ่เบี้ยวบ่หักนะพี่น้องนี่คือตระกูลไม้ที่เขาใส่อันลงทะเลไปเฮ็ดเรือพี่น้องก็หลายต้นอยู่ซ้ำนี่แต่ว่าต้นใหญ่ๆซ้ำนี่อันเพราะว่าอันบ่พาย่างก่อนเพราะว่ามื้อนี้มันบ่ทันได้ไถว่าให้เขามาไถก่อนจังสิพาพี่น้องย่างเบิ่งอ่ะนะพี่น้องอ่าไถปรับดินก่อนช่วงนี้ยังรถไถบ่ทันได้มาพี่น้องก็เลยพาย่างเลาะก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิพาเบิ่งไม้แดงที่มีคุณภาพไม้แดงตอนแรกๆเข้าใจอยู่ว่ามันสิมีปัญหาบ่เนาะปลูกในไม้ในสวนยางสินะพี่น้องปรากฏว่าบ่มีพี่น้องเพราะว่าไม้แดงนี่กิ่งเขาอะนะพี่น้องรากเขาเลิกพี่น้องกิ่งเขาอ่าเฮาลิกิ่งเขาก็ง่ายรากกันนี่พี่น้องรากเขานี่นี่นี่รากเขายึดดินได้ดีวะเนาะยึดดินได้ดีพี่น้องสองต้นปลูกติดกันอยู่นี่อ๋อสองสามต้นอยู่นี่เบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องจำพวกไม้แดงนี่นะพี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องไม้แดงกับอันนี่ไม้แดงพี่น้องเวลามันใหญ่ขึ้นมามันบ่ได้ชิ่งกันเท่าใดดอกพี่น้องมันก็ได้ตั้งอันตั้งต้นตั้งใหญ่นะพี่น้องนะเขาก็สิพยายามขึ้นไปหาแสงแดดเพราะว่าต้นยางบังพี่น้องถ้าเบิ่งก่อนพี่น้องนี่ต้นยางบังเขาเขาจะพยายามขึ้นไปขึ้นไปยาวสูงแล้วก็ไม้แดงนี่อย่างที่บอกไปเด้อพี่น้องว่ารากของไม้แดงยึดดินได้ดีมันจะบ่โค่นพี่น้องแล้วก็งามวันข้างหน้าเฮาขายราคาไม้แดงนี่เป็นไม้ที่ตลาดต้องการไม้แดงไม้สักไม้พะยูงนะพี่น้องสามไม้นี่ไม้พะยอมนี่สิเลี้ยงยากแน่พี่น้องเอามักนัดลนพี่น้องมาลนเฮ็ดจังไดมาลนอยู่นี่บัดนี้โอ้มักนัดตัวอะไรนี่อืมพอบ้านเก็บเลยลืมคือสาธิโทพี่น้องอืมเอามักนัดไปก่อน เอาคลิปนี้ก็จบเพียงพอส่ำนี้ก่อนพี่น้องให้รถไถมาไถก่อน เดี๋ยวจังสิให้พี่น้องได้เบิ่งใน บริแวกสวนเงินล้านก่อนพี่น้อง การที่จะสร้างเงินล้านได้เฮาต้อง ค่อยเป็นค่อยไปพี่น้อง ตอนนี้กินมักนัดก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน ขอบคุณและสวัสดีจ้า ไปเข้าสวนก่อนบัดนี้